ยินดีต้อนรับสู่ NK AutoReview แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้สำหรับการรีวิวรถยนต์เชิงลึก การวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถรุ่นล่าสุด วันนี้เราจะพาคุณไปชอช้างมอม้า 2025 Isuzu D-Max รถกระบะที่ขึ้นชื่อเรื่องความแกร่งและความทนทาน ซึ่งในปี 2025 นี้ได้รับการพัฒนาให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า สมรรถนะที่ดีขึ้นและประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ Isuzu D-Max ปี 2025 ยังคงรักษาจุดแข็งของตัวเองในฐานะรถกระบะที่แข็งแกร่งและเชื่อถือได้ โดยมาพร้อมขุมพลังที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 3.0 ลิตรให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าและแรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดและเกียร์ธรรมดา 6 สปีด รองรับทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ ช่วยให้การขับขี่มีความมั่นใจทั้งบนทางเรียบและเส้นทางออฟโรด ดีไซน์ภายนอกของ 2025 D-Max ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูดุดันและทันสมัยมากขึ้น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบใหม่ ไฟหน้าเลดทรงเรียวเฉียบคมและเส้นสายตัวถังที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นยามค่ำคืน ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วให้ลุคที่ดูบึกบึนยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันโครงสร้างตัวถังได้รับการปรับปรุงให้แข็งแรงขึ้นแต่ยังคงน้ำหนักที่สมดุล ภายในห้องโดยสารของ Isuzu D-Max ปี 2025 ได้รับการออกแบบให้หรูหรายิ่งขึ้น พร้อมวัสดุคุณภาพสูงและเทคโนโลยีที่ทันสมัย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าให้ความสบายสูงสุด นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนและช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ระบบความปลอดภัยใน D-Max 2025 ได้รับการอัปเกรดเพื่อให้การขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้อง 360 องศาสำหรับช่วยจอดระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันช่วยเพิ่มความปลอดภัยสำหรับการขับขี่ในทุกสภาพถนน Isuzu D-Max ปี 2025 ยังคงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่แข็งแกร่ง ทนทานและมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมดีไซน์ที่ดูพรีเมียมและฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ครบครัน ทำให้ D-Max เป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบทั้งสำหรับการทำงานและการเดินทาง หากคุณชื่นชอบการรีวิวนี้และต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด อย่าลืมกดติดตาม NK AutoReview แล้วพบกันในรีวิวต่อไป